ค่ะ
แต่ไอ้ที่ไปตั้งไม่เข้า เข้าลำโพง
ค่ะค่ะก็ชอบอยู่ที่
ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า
แล้วก็ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ผมอะไอ้กรอง
แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส
อากาศนะครับผม ต้องแกะออก
ค่ะ
รวมพลังพัฒนา
มีลูกค้าบางท่านบอกว่าอย่าโพสต์นะถ้ามีแล้วให้โทรไปหาเลย
งานวิจัย เพื่อเมืองไทยใน
<laughs> เขาบอกว่าพันธุ์ที่เนี่ยแข็งแรงค่ะ
ด้านเกษตรกรรม
แข็งแรงมาก
เกษตรเรานั้นมีความสง่า
เลี้ยงเหมือนไม่เลี้ยง
เนี่ยอีกเท่าไหร่ครับอาจารย์
เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน
วาง ระบบการจัดการ ที่6 ไร่ วางระบบการจัดการยังไง
ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต
ค่ะ ค่ะตามที่พื้นที่เรามีนะคะ
รวมทำกินแก้
ค่ะ
ผมส่ง
ปัญหาเกษตรก
ขายน้ำหวาน
ค่ะ
ร
น้ำหวานก็ลูกค้าต้องการ
เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษ
ครับ ลิตรตอนนี้ขาย
ตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง
ลิตรถ้าขายส่งก็ตอนนี้ก็
หวัง
800ครับ
ที่ดีด้วยพลัง
โลหนึ่ง
เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส รวมพลังพัฒนางานวิจัย เพื่อเมืองไทยในด้านเกษตรกรรม เกษตรเรานั้นมีความสง่า เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรก
โต้พี่ปลูกหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวก็เบื่อน้องวัวเบื่อ
ร เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง
ก็มันไอ้นั่นไอ้น้องมันนะวางพราวนะพี่ก็ปลูกยาวไอ้วะนะปลูกตอนนั้นรุดตึงีกินหมดเลยกลางคืนเลยนะ
หวัง ที่ด ด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ
ค่ะ ตัวเล็กยังไม่ได้2 เดือนเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้การพัฒนา
ตอนนั้นตัวพี่เขาตัวนู้น ยังไม่ขายค่ะ
ไปด้วยกัน
กะว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ
ด้วยจิตใจฝันเสริมสร้างความดีณที่มอ.
ที่บอกว่าปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเอา มาใส่ให้ยาก
จ้านี่ค่ะ คืออยู่ตรงเนี้ยค่ะมันจัดการง่ายมากอะค่ะ
ตรงนี้จัดการง่าย ไม่ต้องค้นไปไกล
แทนแค่เราที่ไปล้ำบัวเราไม่ต้องไปล้ำเราโปรไว้ข้างขอเนี่ย
เราไม่ต้องไปล้ำเราตัด
ตัดแล้วมันก็ไม่ยางไงน้องตัดเป็น
ไม่ต้องไปล้ำตรงนี้เราไปตัด
เลี้ยงไม่ได้ใช่ไหม หัวนี่3 4 5 6 7 9ตัวประมาณนะคะที่ลำธรรมชาติมั่งอยู่ในนี่มั่งลำธรรมชาติอยู่ไหม
พี่ซื้อแม่พันธุ์กี่บาท
นั่นขี้เปียพนันนะให้กินฟางได้ต้องเอาฟางใส่ยายตาไทยเร็วไปจ้ะ
ไอ้เนี่ยเพราะว่ากินนี่ของแฉะไง
นั่นนะพี่เอาฟางให้ที่เขาก็ดีขึ้นพอเวลาเขาขี้เปียนี่พี่เมื่อเย็นพี่ก็ให้ฟางแล้วก็ขี้ปกติ
ว่าสดจำไว้เลยนะ อืม
ยา พี่ก็ให้ฟางค่ะ
ทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
วัวทั้งหมด อยู่ในบ้านอีทีนี้4 5 6 7 8 9 10 10 10 บาทตัวค่ะ
คนมาดูเยอะมั้ย
อยู่แบบคือเลี้ยงแบบบ้านๆพี่ไม่ได้อะไรมาไม้ไม่ได้วิชาการเลยค่ะคือเลี้ยงแบบนะ
นี่เลี้ยงสองแม่ครับ
ไม่สองค่ะอยู่ในบ้าน2 2 4 5 6ค่ะ
แต่นี่สอง แต่เลี้ยงอยู่คอกมาเลยครับอยู่คอก
ล่ำอยู่ไหม มีล่ำธรรมชาติอยู่แม่หนึ่งค่ะ ล่ำไว้ข้างนอกนู้นแม่หนึ่งค่ะ
นี่ก็เกี่ยวหญ้าเองเกี่ยวหญ้าเอง
แต่ในบ้าน เกี่ยวเองค่ะแต่
คุณแหม่มละ
โอ้ยมอทำแป๊บเดียวก็ได้เลยพร้อมอะค่ะมอทั้งบุคลากรทั้งเครื่องมือคือทุกอย่างพร้อมของมอ
เอาที่นี่ไปเป็นโมเดลว่าทรายทำยังไงให้ปลูกพืชได้นะ
ค่ะ
ต้อง
ผมขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส รวมพลังพัฒนางานวิจัย เพื่อเมืองไทยในด้านเกษตรกรรม เกษตรเรานั้นมีความสง่า เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรกร เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง หวังที่ดีด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ.
ศูนย์เกษตรของเราแกล้วกล้า แก้ปัญหาพัฒนาให้สดใส รวมพลังพัฒนางานวิจัย เพื่อเมืองไทยในด้านเกษตรกรรม เกษตรเรานั้นมีความสง่า เพิ่มมูลค่าฟื้นฟูแหล่งทรัพย์สิน ธรรมชาติการผลิตคือชีวิต รวมทำกินแก้ปัญหาเกษตรกร เราเน้นการผลิตเพื่อชีวิตด้วยการเกษตร จึงเป็นเหตุให้จิตหวัง หวังที่ดีด้วยพลัง เป็นตัวอย่างณศูนย์เรียนรู้เกษตรมอ เรามาเรียนรู้การพัฒนาไปด้วยกัน ด้วยจิตใจฝันเสริมสร้างความดีณที่มอ.